พี่น้องชาวจันทบุรีที่เคารพครับ พี่น้องที่ติดตามรับฟังรายการทางโทรทัศน์นะครับ พี่น้องที่ติดตามรายการทั่วประเทศที่เคารพครับ การเปิดเวทีปราศัยวันนี้ ผมเดินทางมาถึงตั้งแต่ 4 โมงเย็นครับ แวะเข้าไปในตลาดจันทบุรี แวะไปที่สวนสาธารณะ แล้วลงไปเดินที่นั่นครับ บังเอิญไปเจอคนเขากำลังยืนแบ่งสตังค์กันอยู่ครับ ใส่เสื้อแดงสัก 80 คนได้ครับ ยืนแบ่งสตังค์กันที่สวนสาธารณะ แล้วก็ขยับรถเลื่อนเดินทางมาที่นี่ ผมก็ขับตามหลังมาเป็นระยะระยะครับ และขณะนี้กลุ่มบุคคลเหล่านั้นครับ ที่ใส่เสื้อสีแดง แล้วมายืนอาละวาดอยู่ข้างเวที ซึ่งเรานั่งกันอยู่ในนี้ 5,000 กว่าคน แต่ที่อยู่ข้างนอกครับ100 กว่าคน ทำอย่างนี้มาตลอดครับ และพวกที่ทำอย่างนี้ ก็ไม่ใช่พวกไหนครับ เป็นพวกที่พยายามพูดตลอดว่าอยากจะออกกฎหมายปรองดอง มันเสนอกฎหมายปรองดองในสภา ทั้งพวกนปช.เสนอ ทั้งรัฐบาลเสนอ ที่จริงมึงไม่ต้องออกกฎหมายก็ได้แค่บอกลูกน้องมันเลิกก่อกวนสักที ไปบอกมันด้วยครับ ไอ้100 กว่าคนที่อยู่ข้างนอก มึงรอให้เลิกก่อน ให้เวทีผ่าความจริงเลิกเสียก่อนอย่าหนีกลับไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อย คนที่ชนะก็ไปเป็นรัฐบาล คนที่ไม่ชนะก็เป็นฝ่ายค้าน รัฐบาลก็ไปทำตามนโยบายที่พูดหาเสียงกับประชาชน รัฐบาลก็ไปแก้ปัญหาบ้านเมือง ส่วนคนที่เป็นฝ่ายค้านครับโดยระบบเขาส่งพวกเราไปตรวจสอบการทำงานรัฐบาล3 วันที่ผ่านมาครับ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ จะใช้งบประมาณทั้งหมดที่จะเก็บภาษีจากประชาชนและจะกู้ยืมเงินจากภายในและภายนอกประเทศทั้งหมด 2,400,000 ล้านบาท เพื่อใช้บริหารประเทศในปีหน้า พวกผมเป็นตัวแทนประชาชนจะตรวจสอบว่ารัฐบาลจะทำอะไรบ้างในเงิน 2,400,000 ล้าน เชื่อไหมครับพี่น้อง เฉพาะปีที่แล้วครับ ออกพระราชกำหนด ไปกู้สตังมา 120,000 ล้าน พวกผมถามในสภาว่า 120,000 ล้านจะเอาไปทำอะไร คำตอบจากรัฐบาลก็คือเดี๋ยวทำแล้วก็จะบอก เรียบร้อยครับ หลังจากกู้ไป 120,000 ล้าน เมื่อวานซืนครับ รัฐมนตรีคลัง ออกมาบอกในสภาครับจ่ายไปแล้ว 110,000 ล้าน พวกผมถามในสภาครับว่า 110,000 ล้านคุณเอาไปทำอะไรบ้างบอกกับสภาสิครับ เพราะเขาบอกกันว่า 110,000 ล้าน มีการเอาไปใช้ในการขุดลอกคลองแก้ปัญหาน้ำท่วมและไปเรียกเปอร์เซ็นต์กัน 30-35% ครับ ถามกันอยู่3 วันครับ จนถึงวันนี้ครับ เอาสตังค์ไปใช้ 110,000 ล้านไม่กล้าตอบครับว่าเอาไปใช้เรื่องอะไร พี่น้องครับ คนเป็นรัฐบาลเขาตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน และห้ามไปสร้างเรื่องให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ปรากฏว่าบริหารราชการมา1 ปีครับ เสียงเรียกร้องประชาชนให้แก้ปัญหาของแพง ปรากฏว่าไม่ได้ทำ เสียงพี่น้องทางภาคเหนือ บอกว่าราคาลำไยตกต่ำ วันนี้ยังแก้ไม่ได้ เสียงพี่น้องจากอีสาน บอกว่าหอมแดงราคาตกต่ำให้ไปแทรกแซงโกงกันไป 2,000 กว่าล้าน วันนี้เสียงเกษตรกรทั่วประเทศครับ ไม่ว่าระยองจันทบุรีตราดภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือที่ปลูกยางพาราครับ จำกันได้ทุกคนครับ วันขึ้นเป็นรัฐบาล ประกาศมาตลอดครับว่า ยางพาราจะกิโลกรัมละ120 บาท วันนี้ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชขายยางพาราได้กิโลกรัมละแค่68 บาทครับ ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำไปหมด ขณะที่สินค้าราคาแพงประชาชนเขาเรียกร้องครับให้ไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สุดท้ายครับ แทนที่จะไปปัญหาความเดือดร้อน สิ่งที่รัฐบาลทำก็คือแก้รัฐธรรมนูญครับ ถามว่าแก้เรื่องอะไรครับ พวกผมสอบถามในสภาว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญอยากแก้เรื่องอะไรบอกมาถ้าเห็นด้วยก็จะช่วยกันแก้ ปรากฏว่าถามกันอยู่10 กว่าวันครับ บอกไม่ได้ครับว่าจะแก้เรื่องอะไร พูดอย่างเดียวครับ ว่าจะไปตั้งคณะบุคคลมาคณะหนึ่ง ให้ไปเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซักซ้ายไปซักซ้ายมาครับสุดท้ายก็คือจะไปตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญไปเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้งเสีย ถามมาตลอดครับ ที่รัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญมีปัญหาอะไรถึงอยากแก้กันนัก ตอบไม่ได้ครับ และก็พยายามอ้างว่าตั้งคณะสภาร่างไปร่างรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับเขาตั้งสภาร่างกันยังไงและทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้อีก เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบครับ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญยังค้างอยู่ในสภา3 วันนี้งบประมาณผ่านไปแล้ว ยังไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญที่แก้จะลงมติกันในวาระที่3จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ เขาบอกว่าจะตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ เลือกตัวแทนจังหวัดละ1 คน77 จังหวัดได้77 คน แล้วตั้งเพิ่มอีก22 คน โดยให้เสียงข้างมากในสภาก็คือรัฐบาลครับ ตั้งมาอีก22 คนเป็น99 คนไปแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปเขียนกันใหม่ครับไม่ใช่แก้แล้วครับเขียนกันใหม่ทั้งฉบับถามว่าเขียนเรื่องอะไรครับ ก็ไม่ยอมบอกครับ แต่ที่เราจับกฎเกณฑ์ได้ครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ มีปัญหาที่ทิ่มแทงรัฐบาลชุดนี้และทิ่มแทงรัฐบาลทักษิณอยู่เรื่องเดียวมาตลอดครับ ทักษิณเป็นนายก5 ปีครึ่งครับ สภาผู้แทนราษฎรไม่เคยได้อภิปรายไว้วางใจทักษิณแม้แต่ครั้งเดียวเพราะเสียงของฝ่ายค้านไม่พอ มีเรื่องมีราวครับฝ่ายค้านไปแจ้งให้ปปช.ดำเนินคดีปปช.ก็เงียบ มีเรื่องมีราวการทุจริตครับไปแจ้งให้ตำรวจดำเนินคดีตำรวจก็ไม่ส่งอัยการก็ไม่ฟ้อง6 ปีเต็มของรัฐบาลทักษิณครับ มีแต่ เรื่องที่เกิดในสภาซึ่งไม่สามารถจัดการได้และก็ไม่เคยมีการถูกดำเนินคดีในศาล จนสุดท้ายครับ หลังจากที่เขาปฏิวัติกัน เรื่องราวที่ตำรวจก็ดีปปช.ก็ดีอัยการหมกเม็ดกันไว้ทั้งหมดก็ดี มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบขึ้นมาตรวจสอบและสรุปเรื่องราวยื่นคำร้องฟ้องต่อศาลทั้งหมดเกือบ10 คดีครับ และปรากฏว่าการตัดสินคดีตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งครับ ก็คือเรื่องที่คนเป็นนายกรัฐมนตรี ปล่อยให้เมียตัวเองไปประมูลงานแข่งกับชาวบ้าน วันที่ทักษิณเป็นนายกครับ ปล่อยให้คุณหญิงพจมานภรรยาไปประมูลที่ดินหลวงแข่งกับชาวบ้าน เขาเขียนไว้ในกฎหมายครับ คนที่เป็นผู้บริหาร ห้ามคนใกล้ชิดแวดล้อม ไปประมูลงานแข่งกับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ.นายกเทศบาลนายกอบต.ถ้ามีงานในจังหวัดในตำบล ห้ามเมียนายกอบต.ประมูลงานแข่งกับชาวบ้าน ถ้าประมูลงานแข่ง ก็ถือว่ามีความผิด ต้องยกเลิกงานและคนที่เป็นนายกอบต.ก็จะต้องติดคุก ทักษิณเป็นนายกครับ คุณหญิงพจมานไปประมูลที่ดินได้ โอนที่ดินกันไปเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาก็สรุปเรื่องครับส่งฟ้องศาล เวลาฟ้องผู้แทนฟ้องนักการเมืองครับ เขาตั้งศาลฎีกาเลยครับเป็นผู้พิจารณาคดี เรียกว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองตั้งผู้พิพากษาศาลฎีกาผู้ใหญ่ทั้งนั้นครับ 8-9 คนเป็นคนพิจารณาคดี ผลการพิจารณาคดีของศาลฎีกาสุดท้ายครับมีคำพิพากษา ให้คุณหญิงพจมานคืนที่ดินให้กับแผ่นดิน และให้กระทรวงการคลังคืนเงินให้กับคุณหญิงพจมานส่วนสามีคุณหญิงพจมานศาลตัดสินจำคุก2 ปีครับ ก่อนศาลตัดสิน15 วัน ทักษิณชินวัตร ยื่นคำร้องขอศาลครับ ขอเดินทางไปดูกีฬาโอลิมปิก บอกว่าไปดูกีฬาโอลิมปิกเสร็จแล้วก็จะกลับมาฟังคำพิพากษา ปรากฏว่าตั้งแต่ศาลอนุญาตให้ไปดูแข่งขันกีฬาโอลิมปิกคราวที่แล้วจนเขาแข่งรอบสองแล้วยังไม่ยอมกลับครับผม หนีศาลตั้งแต่วันนั้นครับ ศาลตัดสินจำคุก2 ปี เพราะฉะนั้นคนที่เป็นรัฐบาลครับ บริหารประเทศ คุมข้าราชการคุมกลไกระบบทั้งหมด คนที่เป็นรัฐบาลครับ คุมเสียงข้างมากในสภาและก็ออกกฎหมายได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่เป็นปัญหากับคนที่เป็นรัฐบาลและบ้าอำนาจยังคุมไม่ได้เหลือองค์กรเดียวครับคือองค์กรศาลยุติธรรมครับ ผมอ่านในเหตุผล ของผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าเสนอโดยนายสุนัยจุลพงศธรและสสในคณะ หรือนำเสนอโดยนายพลาดอนและสสเป็นคณะ มีเหตุผลเดียวครับ เขียนว่าต้องทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะศาลยุติธรรมปัจจุบันนี้ ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน เป็นสองมาตรฐานไม่มีความเป็นธรรมจำเป็นต้องทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถามว่าทำไมเขาต้องทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ เพราะวันนี้ทุกคดีที่เข้าไปในศาลยุติธรรมก็ดี ศาลปกครองก็ดี ศาลรัฐธรรมนูญก็ดี ปรากฏว่ารัฐบาลไม่สามารถแทรกแซงและสั่งการได้ เพราะฉะนั้นครับ คนที่อยู่ในรัฐบาล เป็นสสไม่ต่ำกว่า30 คนครับ ประกันตัวออกมาจากศาล และอีก2 วันครับ ศาลก็จะนัดไปฟังว่าหลังจากที่ไปเป็นสสไปเป็นรัฐมนตรีประกันตัวออกจากศาลแล้วทำตามที่ศาลแนะนำหรือไม่ เช่นนายเจ๋งดอกจิก นายจตุพรพรหมพันธ์พร้อมพวกสสอีก10 กว่าคน ตอนที่ไปประกันตัวมาจากศาลศาลเขาสั่งห้ามแล้วครับ ประกันตัวออกไปได้ห้ามไปก่อกวนห้ามไปสร้างความวุ่นวายในสังคม และทุกคนที่ได้ประกันตัวรับปากกับศาลไปหมดครับ แต่ปรากฏว่า เมื่อ2 เดือนที่แล้วครับ ไอ้พวกที่ประกันตัวจากศาลนะครับ ขึ้นเวที ไปด่าศาลรัฐธรรมนูญ ด่าอย่างเดียวไม่พอครับ ชักกระดาษออกมาแผ่นหนึ่ง ประกาศรายชื่อศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9คนเว้นไว้คนหนึ่ง บอกเบอร์โทรศัพท์ศาลรัฐธรรมนูญหมดทั้ง8คน ไม่พอครับ ยังอ่านชื่อภรรยาของศาลรัฐธรรมนูญพร้อมลูกของรัฐศาลรัฐธรรมนูญและเบอร์โทรศัพท์พร้อมทั้งยุยงคนเสื้อแดงที่นั่งอยู่บอกให้ช่วยกันโทรไปด่า สุดท้ายครับ ศาลก็ถือว่ามันไปก่อกวนมีคนไปยื่นคำร้องต่อศาลศาลไต่สวนแล้วและกำลังนัดจะฟังคำสั่ง พี่น้องสังเกตไหมครับว่า ไอ้แดงแดงที่อยู่ข้างนอกนี้ ยังไม่รู้ตัวครับ หัวพวกมันที่ยุยงให้ก่อกวนอย่างนี้นะครับ อีก 3-4 วันข้างหน้าศาลจะนัดไปฟังคำสั่ง ว่าไอ้ประกันตัวมาจากศาลแล้วมาก่อกวนอย่างนี้ศาลเขาจะเอากลับไปนอนอยู่ในคุกหรือไม่ ไอ้พวกนี้ยังไม่รู้ไปบอกมันด้วยครับ อีก5 วันครับ ไอ้พวกที่ก่อกวนแผ่นดิน จะสูกอำนาจตุลาการลากกลับเข้าไปอยู่ในคุกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ตามไปดูครับ มันจึงเป็นปัญหาของคนเป็นรัฐบาลครับ สั่งข้าราชการได้ทั้งประเทศ ออกกฎหมายยังไงก็ได้แต่สั่งศาลไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับ การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครั้งนี้ ก็คือการทำรัฐธรรมนูญให้ คนที่ชนะเลือกตั้ง คนที่คุมเสียงข้างมากในสภาตั้งศาลได้ครับ พี่น้องครับ ที่บอกว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ระวังนะครับ มันกำลังจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่พวกมันจะเป็นคนตั้งผู้พิพากษาเอง ตั้งประธานศาลฎีกาเอง พี่น้องคิดดูครับ จอมพลสฤษดิ์ปฏิวัติ มีอำนาจตั้งสภาออกกฎหมายได้ มีอำนาจสั่งทหารสั่งตำรวจสั่งข้าราชการได้ทั่วประเทศ จอมพลสฤษดิ์เป็นเผด็จการแต่สั่งศาลให้ตัดสินคดีไม่ได้ จอมพลถนอมเป็นเผด็จการ ออกมาตรา 17 สั่งประหารชีวิตคนได้ แต่จอมพลถนอมสั่งให้ศาลตัดสินคดีไม่ได้ มาวันนี้ครับ วันที่นายทุนเลวๆยึดอำนาจการปกครองบ้านเมือง มันชนะการเลือกตั้ง มันเป็นรัฐบาล มันมีเสียงข้างมาก มันออกกฎหมายในสภา และมันกำลังใช้เสียงข้างมากเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อแทรกแซงอำนาจอธิปไตยอำนาจที่3คืออำนาจตุลาการครับ รัชกาลที่7สละพระราชอำนาจ ให้กับปวงชนชาวไทย ให้อำนาจในการบริหารประเทศ กับตัวแทนประชาชนที่เป็นรัฐบาล ให้อำนาจในการออกกฎหมายกับสภานิติบัญญัติและให้อำนาจในการตัดสินกับดีกับผู้พิพากษาตุลาการ วันนี้ครับ คนรวยมันยึดไปแล้ว2อำนาจครับ เหลืออำนาจสุดท้ายคืออำนาจตุลาการ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มันเตรียมทำกันครับก็คือยึดอำนาจตุลาการ พี่น้องคิดดูวันที่ยึดอำนาจบริหารได้นิติบัญญัติได้อำนาจตุลาการได้มันก็จะเป็นนายทุนที่ยิ่งใหญ่กว่าเผด็จการทุกคนที่มีมาในประเทศไทยครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ วันที่อำนาจอธิปไตยทั้งหมดถูกยึดโดยมือคนคนเดียว และวันนี้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญเบรกรัฐบาลไว้ครั้งที่หนึ่ง บอกว่า ถ้าจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องๆแก้ได้ แต่ถ้าจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญทำใหม่ทั้งฉบับยังไม่ควรจะทำเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประชาชนเขาลงมติประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญ และถ้าหากจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับจริงก็ต้องไปถามประชาชนก่อน วันนี้รัฐบาลตัดสินใจไม่ถูกครับ เรื่องการลงมติรัฐธรรมนูญวาระที่3ค้างอยู่ในรัฐสภา ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งไม่รู้จะเดินหน้าหรือถอยหลังดี แต่พี่น้องระวังนะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องเดินหน้า เพราะคนในรัฐบาลหลายคนครับ มีคดีค้างอยู่ในศาล ตราบใดที่มันสั่งศาลไม่ได้ ชีวิตพวกมันทุกคนเท้าแยงอยู่ในตารางข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ เวทีผ่าความจริงวันนี้ก็จะมาบอกกับพี่น้องประชาชนครับว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นเรื่องที่พี่น้องต้องจับตามอง เพราะอีกไม่ช้าไม่นานครับ พี่น้องก็จะได้ข่าวว่ารัฐบาลหยิบการแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมาเดินหน้าในสภาและหน้าที่ในการที่จะคัดค้านครับ พวกผมในสภาครับ สู้เขาไม่ได้ครับ พรรคประชาธิปัตย์มีเสียง160กว่าเสียงในสภา สภาผู้แทนมี500ครับ ผมยกมือข้างหนึ่งแพ้รัฐบาล ยกมือสองข้าง ก็ยังแพ้รัฐบาล เหลืออย่างเดียวครับถ้ายกขาขึ้นมาอีกข้างมีโอกาสสูสีกับรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตยืมเท้าของพี่น้องทุกคนแล้วครับ มือและเท้าฝ่ายค้านไม่พอจะต้านอำนาจเผด็จการของรัฐบาลนายทุนได้ ต้องอาศัยมือและเท้าของพี่น้องประชาชนครับออกมาคัดค้านการกระทำที่อธรรมของนายทุนสามานครับ พี่น้องครับ พี่น้องพร้อมที่จะสู้กับอำนาจไม่เป็นธรรมไหมครับสู้ไม่สู้ครับ สู้ไม่สู้ครับ สู้ไม่สู้ครับ ขอบคุณมากครับ